ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนางสาวประทุมพรน้อยทู ด้วยความยินดียิ่ง นางสาวประทุมพรน้อยทู สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกศิลปศึกษา วิชาโทวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย และตำแหน่งครูคศ1ณ โรงเรียนบ้านปางปอย อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ณ โรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ข้าพเจ้า นางสาวประทุมพรน้อยทู รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย ได้ร่วมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ในการบริหารจัดการศึกษา จนเกิดผลเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 532 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 34 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววรรณาเอกตะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงาย มีคุณภาพและมาตรฐาน ผู้เรียนมีสุขภาพดี มีความรู้เคียงคู่คุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน บนความหลากหลายของชาติพันธุ์ ผูกพันความเป็นไทย มีการบริหารงานตามโครงสร้างการบริหารสถานศึกษากลุ่มงาน 4 ฝ่าย ภายใต้กระบวนการบริหารงานคุณภาพ PDCA การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายต่างๆ จากต้นสังกัด สภาพแวดล้อม และความต้องการของสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านโครงการ กิจกรรม และร่วมค้นหาแนวทาง เพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนรายบุคคล บริหารจัดการข้อมูลผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการพัฒนาครู ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ โดยเน้นให้ครูผู้สอน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นกระบวนการ Active Learning ที่ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูออกแบบและผลิตสื่อนวัตกรรมที่ทันสมัย เหมาะสมกับเนื้อหา สาระการเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้ปฏิบัติการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนานักเรียนตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน โดยเน้นพัฒนานักเรียนให้มีทักษะความรู้ และพัฒนาการที่ดีทุกด้าน ให้ความช่วยเหลือและส่งเสริมนักเรียนด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพ มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ ที่เน้นให้ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระ มีการวางแผนการประเมินผล ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย กำหนดเครื่องมือวัด และประเมินผลที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด เน้นการประเมินผลตามสภาพจริง จัดให้มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน จนส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดี และมีผลคะแนนเฉลี่ยในการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ประจำปีการศึกษา 2563 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับชาติในทุกรายวิชา การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย มีกระบวนการดังนี้ วิเคราะห์ผลการทดสอบการอ่านการเขียนรายวิชาภาษาไทย คัดกรองนักเรียนตามความสามารถ วางแผนเพื่อแก้ปัญหา ให้ครูออกแบบและจัดทำสื่อนวัตกรรม นิเทศและติดตามผล สรุปผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนา ส่งผลให้การประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน ในปีการศึกษา 2563 อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 90.16 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สถานศึกษาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ปกติ อันส่งผลกระทบต่อการจัดการศึกษา จึงวางแผนรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว โดยจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ โดยใช้รูปแบบผสมผสานระหว่าง On Hand ออนไลน์ และ On Demand ตามความเหมาะสมและความพร้อมของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน และบุคลากรทางการศึกษาเป็นสำคัญ การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ ที่ได้ปฏิบัติตามระเบียบพัสดุและการเงินอย่างถูกต้อง เป็นระบบ โดยเน้นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ยึดหลักคุ้มค่า โปร่งใส มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล สามารถตรวจสอบได้ มีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษาอย่างถูกต้อง ครบถ้วน ตามระเบียบพัสดุ การเงิน บัญชีของทางราชการ การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ได้ร่วมจัดทำแผนการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา จากภาคีเครือข่ายและภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาอย่างรอบด้าน โดยได้รับความร่วมมือและสนับสนุนด้านวัสดุ อุปกรณ์ และงบประมาณจากหลายภาคส่วน การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการบริหารงานบุคคลที่เน้นคุณภาพและประสิทธิภาพของบุคลากร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาการศึกษา โดยมีการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล และดำเนินงานผ่านโครงการ และกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปี เน้นส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ100%การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป และดำเนินการตามแผน ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ และการบริหารจัดการการใช้อาคารสถานที่ ที่เน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาการศึกษา มีการอำนวยความสะดวกและให้การบริการแก่ชุมชนในการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมีผลต่อการระดมทรัพยากรและความร่วมมือในการจัดการศึกษาที่เพิ่มขึ้น มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการสถานศึกษา และการดำเนินงานตามนโยบายของต้นสังกัด 1. พัฒนาระบบการนิเทศภายในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ 2. พัฒนาครูด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อผลิตสื่อและนวัตกรรมที่ทันสมัย 3. พัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ 4. พัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ในการบริหารจัดการสถานศึกษา 5. พัฒนาสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน 6. พัฒนาความร่วมมือระหว่างโรงเรียนผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ได้แก่ รางวัลโรงเรียนการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศดีเด่น รางวัลโรงเรียนการบริหารจัดการขยะดีเด่น รางวัลโรงเรียนห้องสมุดดีเด่น รางวัลโรงเรียนกิจกรรมสิ่งแวดล้อมดีเด่น และรางวัลรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษา ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ในระดับดี ผลการดำเนินงานที่ได้กล่าวมาข้างต้น ประสบผลสำเร็จได้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย ด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนานักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข